แล้วก็ปิดท้ายวันนี้นะครับ ทางตำรวจทางหลวงให้บริการที่พักฟรี
เหมือนเดิม <laughs> ครับ
นะครับ ห้องน้ำฟรี Wi-Fi ฟรีนะครับ แล้วก็มีของว่างเครื่องดื่มฟรี ที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงทั่วประเทศ
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนที่เดินทางในช่วงปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ 20 ธันวาถึง 10 มกราคม 68 ก็เชิญได้เลยเจอหน่วยตำรวจทางหลวงที่ไหนไปจอดได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะพักค้างคืนต้องจองล่วงหน้าก่อน เพื่อจะได้มีที่นอนแน่นอน
เฮ้ยบางที่เขามีจุดกางเต็นท์ไง
โอ้ยห้องดีแล้วแต่สะดวกเลยนะครับก็จองล่วงหน้าก่อนได้ที่เว็บของตำรวจทางหลวง
อา ครับ
หรือว่าถ้าจะแบบชั่วคราว ถ้าเจอว่างก็ walk in เข้าไปเลยหรืออย่างคุณออฟบอกบางหน่วยเขามีจุดกางเต็นท์วิวสวยๆ
อืม ครับ ใช่สวยๆด้วย
ห้องน้ำสะอาด Wi-Fi ฟรี
ครับ
มีขนม มีกาแฟฟรีให้ด้วย เชิญได้เลยที่หน่วยตำรวจทางหลวงทั่วประเทศให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ บางที่เนี่ยห้องแอร์ด้วยนะ
ใช่
ห้องนอนเนี่ยยังดีเลยนะครับ ผมเคยดูภาพข่าวอยู่นะครับ ก็เชิญได้ หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ตำรวจทางหลวงนะครับ
ครับ
1193ให้บริการประชาชนเต็มที่ช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ครับผม ขอเสริมอีกนิดนึงคุณต้น
ครับ
จุดบริการตามทางหลวงต่างๆที่เราเดินทางนะครับจะมีจุดให้บริการหลักๆอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อาจจะร่วมกับตำรวจทางหลวงหรือแยกของแขวงการทางอะไรพวกนี้แวะเข้าไปได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีของกินเหมือนกันดีไม่ดีมีบริการตรวจเช็คสภาพรถด้วยของทางกระทรวงแรงงาน
ครับ ครับ
อะไรพวกนี้เขาจะไปแจมกันอยู่ตรงนั้น
แจ๋วเลย ครับผม
นะครับที่สำคัญคือของกินมีแน่นอนเหมือนกัน
แน่นอน
ที่นั่น
นะและอันนี้ฟรีอันนี้ชอบมากนะครับ
ครับ